สวัสดีครับสำหรับทักษะของการจัมป์หรือการกระโดดนั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับว่าจริง ๆ แล้ว ทักษะของการจัมป์ความยากง่ายนั้นในแต่ละท่าคือท่าอะไร และท่าที่เราใช้ในการแข่งขันอยู่เป็นประจำหรือพบเห็นกันเป็นประจำนั้น เราเรียกว่าท่าอะไร และมีวิธีการกระโดดอย่างไรบ้าง เรามาชมกันเลยครับ เราจะเรียงลำดับระหว่างความยากง่ายของจัมป์ตั้งแต่ง่าย ไปสู่ยากให้กับทุกๆ คนรู้ และที่สำคัญนะครับ การจัมป์ที่ดีนั้น ทักษะที่ถูกต้องนั้น จะทำให้ประสบความสำเร็จในการจัมป์นั่นเอง ไปชมกันเลยครับ
The jam is here! The jam is here!
เอาละครับมาถึงจุดนี้เวลานี้ทุกคนก็รู้แล้วครับว่าประเภทของการจัมป์ในแต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไร เราลองกลับไปดูครับ แล้วลองไปฝึกวิธีการจัมป์ที่ถูกต้อง และทักษะความยากง่ายที่แตกต่างกันสำหรับท่าที่มีความยากสูงสุดอย่าง Around the World นั้น ถ้าเราทำทั้งทีม หรือทำทุกคนรับประกันได้เลยครับว่าคะแนนของการจัมป์เต็มอย่างแน่นอน วันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่น้องๆจะได้เรียนรู้สำหรับการจัมป์ในประเภทต่างๆ หรือชนิดต่างๆ ก็ดี ลองไปฝึกกันนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
The jam is here!
อย่าลืมไลค์แฟนเพจและกด Subscribe YouTube นะครับ